ความลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบของลายการผลิต ด้วยงานเชื่อมที่ประสานชิ้นงานเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นโครงรถยนต์ที่มีความสมบูรณ์ งานเชื่อมแบบ Ladder frame รถยนต์ ด้วยระบบอัตโนมัติ โดยใช้หุ่นยนต์ KUKA จำนวน สี่สิบห้า ตัวสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ KUKA Fully Automate Ladder Frame Production สายการผลิตอัตโนมัติของ Ladder Frame กรณีศึกษาจากบริษัท แมกนาพาสเทค โดยอาศัยสายการผลิต KUKA ด้วยเทคโนโลยีการเชื่อมแบบ Arc Welding ความเร็วสูงสุด การออกแบบลำดับขั้นของแต่ละ station อย่างดี จะทำให้ลดเวลาที่สูญเปล่า และช่วยให้งานเชื่อมได้ดีและเร็วขึ้น การเชื่อมตัว framing เข้าด้วยกัน ส่วนนี้จะช่วยให้งานเชื่อมเฟรมแต่ละมุมเข้าด้วยกันได้อย่างง่ายดาย ส่วนประกอบที่มีขนาดใหญ่มากเป็นบางส่วนจะถูกเชื่อมเข้าด้วยกันที่ station ต่างๆในแต่ละ station ของการออกแบบกระบวนการเชื่อมให้ทำงานซ้ำๆกันได้ความแม่นยำคือสิ่งที่สำคัญของงานเชื่อม การเชื่อมด้วยหุ่นยนต์จะช่วยปรับปรุงคุณภาพของความแม่นยำในงานเชื่อมแต่ละจุดเชื่อมได้เป็นอย่างดี การทำงานร่วมกันของหุ่นยนต์ โดยเราสามารถใช้หุ่นยนต์ KUKA สองตัวให้ทำงานร่วมกัน เพื่อที่จะให้เพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมได้การเชื่อมชิ้นงานที่เชื่อมได้หลายทิศทางของหุ่นยนต์ มั่นใจได้ว่าการทำ Punching Holes จะไม่มีผลกระทบต่อชิ้นงาน หลังจากชิ้นงานผ่านกระบวนการเชื่อมที่แข็งแรงมาแล้ว Final Check หุ่นยนต์ KUKA นี้สามารถประยุกต์เข้ากับกระบวนการตรวจสอบแบบอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพของชิ้นงาน Mostori Automation เราเป็นบริษัท เอส ไอ ที่ให้บริการรับออกแบบ สร้างเครื่องจักร และพัฒนาเครื่องจักรในอุตสาหกรรมโรงงาน ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีและหุ่นยนต์ให้กลายเป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยขึ้น โดยอุตสาหกรรมเป้าหมายหลักของเราจะเป็นอุตสาหกรรมด้านการผลิต ที่ให้บริการงานอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ อย่างเต็มรูปแบบ โดยเรามีทีมงานที่เชี่ยวชาญทางด้านทีมวิศวกร ทีมออกแบบ รวมถึงทีมโปรแกรมเมอร์ ที่ร่วมกันพัฒนาระบบงาน automation ที่ตอบโจทย์ลูกค้าให้ดีที่สุด